โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ผมกลับมาเล่น Free Fire นี่ครับผมในรอบ กี่เดือนก็ไม่รู้นะครับผมเลิกไปเล่นไปสักพักหนึ่งเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับผมว่าฝีมือผมจะพอเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับก็กลับมาเล่นนะครับในรอบ comeback นะครับ rank ก็รีไปก็อยู่ rank แดงนะครับผมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับจะเล่นไหวไหมนะครับเกมเดียวนะครับผมไปดูในโหมดมาบาเดียวได้กันเลยครับผมไปดูกันเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเลิกเล่นไปประมาณ โอ้โหหลายเดือนอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเล่นอะไรดียิงหัว ไม่รู้ว่าจะเล่นออกหรือเปล่านะครับผม โอ้โห เจอเป็นเรื่องเนี่ย โอเคขอโทษนะครับผมคำหยาบนะ โอ้โหเล่นไม่ออกเลยทุกคน ก็ อาจจะดูแบบ ไกลๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะ โอ้โหไม่ไหวแล้วทุกคน คือผมไม่ได้เล่นนานนะครับผม ก็ปุ่มก็เพิ่งปรับนะครับ CPU ก็ตามนี้ครับผมการตั้งค่าก็ประมาณนี้ครับตอบสนองนะครับ จะไหวหรือเปล่านะบางครั้งก็ไม่ไหวนะครับผม แต่ก็พอได้อยู่ครับ เต็บนะครับผมเต็บต้องจุกละ โอ้โหตั้งไอวอลยังไม่ติดเลยตั้งไอวอลยังไม่ติดเลยผมเล่น3 นิ้วนะครับผมใช้นิ้วโป้งกดไม่ใช่นิ้วโป้งนะครับขออภัยคือผมใช้นิ้วชี้นะครับในการกดปุ่มวิ่งนะครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งในการกดแบบ ก็โอ้โห ผมสู้ไม่ไหวอ่ะ เล่นไม่ค่อยออกเลยทุกคน โหโคตร เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยออกเลยทุกคน เพิ่งกลับมาเล่นนะครับหลายเดือนมากเลยที่ไม่ได้เล่นนะครับผมโอเคก็ขออภัยด้วยนะครับผมฝีมืออาจจะไม่โหดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ปุ่มก็เพิ่งปรับอะไรหมดเลยนะครับผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะฮะรหัสนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับเพิ่งกลับมา comeback นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าโหทนายด้วยกู ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่าด่าหยาบๆนะครับใครด่าไก่นะครับก็อย่านะครับผมขอร้อง ละ เคลียร์แล้วทุกคน เคลียร์ พรุ่งนี้ โอ้โหไม่ซ้ำนะครับไม่มือลั่นนะครับผมเมื่อกี้นะก็กลับมา comeback นะครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับผมโอ้โห CPU เท่าไหร่วะเนี่ย CPU ปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ CPU ก็ ถ้าแพ้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้กลับมาเล่นนาน โอเคคะแนนไหวอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวอีก2 วันแรงดีนะครับผมก็อาจจะกลับมาดันแรงต่อนะครับ โหเหี้ยปืนอะไรดีวะเนี่ย ยากว่ะโอ้มันกดออกอะทุกคน
We were so young, we were so dumb.
กดออกอะ
Get drunk and then hook up.
ชนะแล้วทุกคนโอ้โห เสียดายนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่ออีกเกมนะครับ
We were in love, couldn't stop us.
โอ้โหกดออกอะเสียดายว่ะ
Never hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our
ก็เดี๋ยวไปดูเกมครับผมโหเมื่อกี้มัน เครื่องอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับผม
Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or in when it's done. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights
โอ้ผมเอาปืน M8 กับ ลูกซองแล้วกัน ของปืนนะโอ้ตัวตึงด้วย โอเค แล้วโอ้มันยืนนิ่งอ่ะไม่สนุกเลย
Late now, I remember everything. Careless could be.
มันยืนนิ่งอ่ะมัน AFK อ่ะทุกคน โอ้โห ไม่สนุกอ่ะมันไม่สนุกนะครับก็ เดี๋ยวมีคลิปไต่แรงเร็วๆนี้นะครับผมก็คอยดูนะครับผมว่าจะดันไหวไหมนะครับจะดันไปแกนไหวไหมนะครับก็เดี๋ยว ลองมาดูนะครับผม AFK ทุกคน AFK วะไม่ AFK ไม่ AFK อ่ะมาละมาละ อุ้ยเนี่ยผมตั้งไอ้บอลไม่ติดอ่ะเครื่องมันกระตุกนะครับ ผมก็งงนะว่าทำไมคนส่วนใหญ่เขาต้องแบบว่า
Felt right,
ทำไมต้องแบบยิงได้ละแอคด้วยนะครับ งง
we were so
เดี๋ยวรอ ไอ้วอลไม่ค่อยติดนะครับผมไม่สเต็ปไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ยิงหมาผมเสร็จพอดี เนี่ยเครื่องกระตุกนะครับทุกคน ไม่ย่อนะครับผมไม่ย่อ ก็เดี๋ยวต้องไปฝึกเล่นสักพักนึงเลยนะครับผมอย่าด่าไก่นะครับอย่าด่าหยาบนะครับผม ขอร้องนะครับอย่าด่าหยาบนะ จริงๆผมเล่นพอได้อยู่นะครับแต่ว่าเครื่องมันกระตุกนะ จริงๆผมควรที่จะออกเลย ทำไมผมไม่เรียน เนี่ยทุกคนมันเครื่องมันกระตุกอะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมไปฝึกเล่นไอ้นี้หน่อยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ